พลังงานช่วงนี้นะคะ มีไว้แล้วดี ไพ่แนะนำนะคะ คือพลังงานในเรื่องของ การงานเนี่ยแหละค่ะ มีไฟในเรื่องของการงาน นะคะ มีไฟโดดเด่นเก่งงานนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอ้อมอารี ความอ่อนโยนนะคะ ก็คือเหมือนถ้าใครมาขอคำแนะนำ คำปรึกษานะคะ หรือว่าคุณอาจจะต้องทำงานร่วมกับบริวารเยอะอะนะคะ ก็ใช้ความรักความเมตตานะคะ ความเป็นแม่ความอ่อนโยนนะคะ ให้กับผู้คนเหล่านั้นเขาได้รับรู้ถึงความอบอุ่น ได้รับการปกป้องดูแลนะคะ พลังงานที่เหมือนเต็มเปี่ยมไปด้วย เอ่อ ความหนักแน่นทางใจนะคะ ความหนักแน่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการให้ คืออาจจะต้องเหมือน เอ่อ ปรับสมดุลนะคะ ว่าในยามที่จะแบ่งปันหรือให้ก็เต็มที่ ในขณะเดียวกันก็วางแผน เก็บงำหรือว่ารู้จักในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เพราะนั้นเหมือนทำให้เกิดความสมดุล ไม่ขี้เหนียวจนเกินไป หรือว่าไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะคะ หรือว่าเปย์มากจนเกิน เป็นพลังงานที่เหมือนไตร่ตรองนะคะ ทำให้เกิดความสมดุลนะคะ พลังงานของการรักษาไว้อะนะคะ การรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยแหละ รักษาดูแลหวงแหนนะคะ เอาใจใส่ดูแลทำให้เต็มที่ นะคะ ดูแลเอาใจใส่ให้เต็มที่ บางเรื่องเนี่ยนะคะ ถ้าสามารถนิ่งได้รอได้ ก็นิ่งและรอให้เป็นนะ พลังงานของความใจเย็น พลังงานที่เหมือนกับว่า บางครั้งอะค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือว่าอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจแล้วอาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิด ทำให้รู้สึกว่า เออ มันดูมีเรื่องที่สะดุดเนาะ ไม่ราบรื่นนะคะ พลังงานเหล่านี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากเหมือนให้เข้าใจ ใจเย็น แล้วก็รอจังหวะเวลา บางเรื่องอาจจะแบบไม่เหมาะที่จะรีบจนเกินไปนะคะ หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเหมือน ใจร้อนนะคะ เพราะดูแล้วบางปัญหาบางเรื่องนะคะ ขั้นตอนบางอย่างเนี่ยไม่ได้ยากจนเกินไปหรือว่าไม่ได้เกินความสามารถหรอกค่ะ แต่บางทีอาจจะต้องรอเวลาค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นหรือกลับสู่ภาวะปกติ เพราะนั้นก็คือเป็นพลังงานที่แบบ มีความหวังนะคะ หัวพัฒนามีแรงขับเคลื่อน แต่อย่ากัดกุมหรือว่ากดดันจนเกินไป ก็ถือเป็นพลังงานที่ทำให้มีความสมดุลเกิดขึ้น